เกิดอะไรขึ้นน้ำหวานแชมป์รูปคู่หายเกลี้ยงไอจีงานนี้แค่งอนหรือเลิกจริง หลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกันมาสักระยะสำหรับคู่รักน้ำหวานรักนภักหรือน้ำหวานเดอะเฟสกับไฮโซแชมป์ก็เริ่มเห็นช็อตหวานเยิ้มผ่านอินสตาแกรมของเขาทั้งสองคนอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็มีประเด็นดราม่าถาโถมเข้ามาไม่ขาดสาย เดี๋ยวรักเดี๋ยวงอนกันรูปหายบ้าง unfollow กันบ้าง แต่ทั้งคู่ก็ยังคงรักกันหวานชื่นมื่นดี แต่ล่าสุดเกิดประเด็นเป็นกระแสอีกครั้งหลังมีข่าวเมาส์หนาหูว่าคู่รักดาราสาวและไฮโซคู่หนึ่งกำลังจะเลิกกัน จากการตามเผือกตามส่องพบว่า รูปคู่นั้นหายเกลี้ยงไอจีซ้ำยังกด unfollow กันแล้วเรียบร้อย และแน่นอนว่าหวยก็ไปตกที่คู่ของน้ำหวานและหวานใจไฮโซแชมป์นั่นเองค่ะ ส่วนความจริงจะเป็นยังไงนั้นก็คงต้องให้เจ้าตัวออกมาพูดกันเองแล้วละจ้า